สวัสดีครับ ช่อง เค เอ็น สายล่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ ฟักไข่ครับผม พอดีผมสั่งไข่เชื้อมาครับผม เป็นไข่ไก่ พันไข่ครับผม พอดีไข่เพิ่งถึงเนาะ พอดีวันนี้วันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมพอดีวันนี้จะเอาเข้าตู้เป็นวันแรกเนาะ พอดีไข่เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยเนาะ พอดีไข่ส่งเคอรี่มาอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่า เชื้อมันจะ รอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการขนส่งแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะโยนกล่องหรือเปล่า เพราะว่ามีรอยบุบมาอย่างเงี้ย เชื้อมันต้องได้รับการกระทบกระเทือนอยู่แล้ว ก็ต้องลองเสี่ยงดูครับ เพราะว่า เราส่งถูกอะเนาะ ถ้าส่งรถขนไก่ก็ ราคามันก็จะสูงหน่อยครับ เพราะว่า ถ้าสั่งแบบนี้มันก็ลองต้องลองเสี่ยงครับ มันอาจจะได้ ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่าผมเคยสั่งมาแล้วมัน ค่อนข้างจะเสี่ยงครับผม ถ้าส่งแบบพวกเหมือนสิ่งของอะเนาะ ส่งของแบบ มี แบบเป็นไข่อะเนาะ แบบมีชีวิตอะเนาะ เพราะว่า มันต้องลองเสี่ยงดูครับผม เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยครับ ผมเคยสั่งไข่มาส่งวันนี้ เปอร์เซ็นต์รอดค่อนข้างน้อยเลยครับผม เพราะว่าในการกระทบกระเทือน เขาก็ แพ็คมาดีครับผม นี่ผมสั่งมาเป็นไข่เชื้อไก่บรรไข่ครับผม สั่งมา สิบใบ เอามาลองทดลองดูครับผม ทดลองกับ ตู้ฟักไข่ของผมนะครับนี่ อันนี้ผม ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะ เป็นตู้ฟักไข่ครับผม ผมก็ทดลองฟักไก่ชนมาก็เปอร์เซ็นต์รอดก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีเชื้อเดินก็ รอดครับผม นี่เป็นระบบไอน้ำเนาะ ความชื้น อุณหภูมิผมตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เนาะ ความชื้นตั้งไว้ที่ หกสิบ ครับผม ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบห้า อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหก ก็ คลาดเคลื่อน นิดหน่อยครับผม นี่ผมเป็นถังน้ำเนาะ อันนี้เป็นถังน้ำต่อลงมา กับลูกลอยครับผม ลูกลอยอยู่ข้างล่างครับผม พอน้ำมันยุบ น้ำข้างบนก็จะไหลลงมาเนาะ ครับผม ครับผมทำระบบความร้อนด้วยฮีตเตอร์ครับผม อันนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดไฟ อันนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดตัวทำความชื้น ส่วนของผมมอเตอร์กับไข่ ไม่ได้ทำสวิตช์ไว้เนาะ มอเตอร์กับไข่ก็จะอยู่ข้างในครับผม ในตู้ใบนี้จะมีตัวระบายความร้อน นี่ครับผม มอเตอร์ระบายความร้อนถ้าอุณหภูมิที่ตั้งไว้เกิน มันก็จะดูดความร้อนออกจากตู้เนาะ ครับผมหลักๆตู้ฟักไข่ผมก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว เรามาแกะ ไข่ออกดีกว่านะครับ ไข่ออกนะ โอเคครับผมเรามาแกะไข่ออกกัน ว่าจะว่าไข่มันจะเสียหายหรือเปล่าครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็แกะออกมาแล้วเนาะไข่ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับผม ไม่มีรอยร้าวรอยแตกเนาะ เดี๋ยวเราเอามาเข้าตู้กันครับผม ตู้ผมก็เตรียมอุณหภูมิไว้ เซตอุณหภูมิไว้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับตอนนี้มาใส่ไข่เข้าตู้กันครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าแล้วเนาะเราจะมาส่องเชื้อดูกันครับผม ว่าจะมีเชื้อกี่ใบเนาะ ใบนี้มีเชื้อนะครับผม ครับจากที่ส่องเชื้อไปเนาะมีเชื้อเดินอยู่หกใบครับผม เชื้อเดินอยู่หกใบเนาะไม่มีเชื้ออีกสี่ใบครับผมที่ผมส่องเนาะเชื้อเดินอยู่แล้วหกใบ ก็อีกประมาณน่าจะสิ้นเดือนครับประมาณวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยแหละน่าจะ มีตัวออกกันเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีครับผม ดีผมส่องเชื้อแล้วถ้าอัดวิดีโอไปมันมองไม่เห็นเชื้อเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มืดเนาะ ผมก็มาให้ เพื่อนๆสมาชิกได้ดูเนาะที่สนใจทำตู้ฟักไข่อะไรเงี้ยครับหรือสนใจสั่ง ไข่เชื้อมามาฟักเองก็ ก็เปอร์เซ็นต์ได้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีเนาะมาลุ้นกันครับผม ครับ เดี๋ยวประมาณวันที่สามสิบ มีนาสิ้นเดือนนี้เนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกรอบนะครับผมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะ จาก วันที่สิบสองที่ผมเอาไข่เข้าตู้นะครับ ก็วันนี้ไข่เริ่ม มีการเจาะเปลือกขึ้นมานะครับผม ลูกไก่ การเจาะเปลือกกันนะครับ เริ่มแตกแล้ว นี่ครับผม มันจะมีการเจาะเปลือกกันนะครับไข่เริ่มเริ่มแตกแล้ว ผมเอาไข่เข้าเมื่อวันที่สิบสอง ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวพอ แตกหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเนาะ ครับผม ตอนนี้เริ่ม แตกแล้ว ก็ตามที่ คิดไว้เนาะไข่ก็จะเริ่มเจาะประมาณวัน ที่สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่แหละครับ จาก ตู้ฟักทำเองเนาะ นี่ครับผม ผลงานก็ ถ้ามีเชื้อเดินก็ค่อนข้างโอเคเลยครับผม ครับตอนนี้ลูกไก่ก็ออกครบหมดแล้วเนาะ หกใบแล้วครับผม นี่ครับผมชมหน้าลูกไก่ออกมาแล้วครับ ก็ตามกำหนดพอดีเนาะลูกไก่ ออกมาครบ สองสี่หกตัวพอดีครับผมหกใบที่ว่ามีเชื้อเนาะสั่งมา ก็ สภาพ ค่อนข้างแข็งแรงเนาะ เก็บเปลือกออกก่อนครับผม มาหกใบครับ เป็นลูกไก่พันไข่ครับผม ลูกไก่พันไข่เนาะ นี่ครับผม ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับผม ตู้ฟักค่อนข้างจะ เปอร์เซ็นต์ได้สูงมากครับผม ครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เค เอ็น สายล่าครับผม อันนี้ก็ ผลงานตู้ฟักที่ทำเองนะครับผม ถือว่ามีเชื้อหกใบก็ ออกแตกหกใบเลยนะครับ ดูครับผม ครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ